นะคะ
ที่เบิด
ตรงไหม
เอา ฟังมัน
เอ้า
ไม่เคยเบิด
เหลืออยู่เท่า
นี่
ชีวิตมันได้สำเนียเนาะ
ฉันนี่ละเอามืออื่นก็พอดี
อ๋อนี่แหละเบิ่งไว้
ฉะนั้นใหม่อยู่ดำๆ
ไม่
ว่าเป็นมาซาเลย
ทาน
ว่าเป็นมาซาเลยอืม
คนมาเฮ็ดเหรอ
ฉันนี่แหละ
ปูรถกะลงแล้ว
เพื่อนเศร้าก็ พอดีละ
นี่สำเนียละชีวิตมนุษย์ไม่ขี้เท่า
อืม ใช่ไหม
ใช่ สังขาร เหลือแต่จิตจิตไปจุติที่อื่นแล้ว
ตัวนี้เรา เราอยู่ ไม่เป็นสัญญาณ เห็นไหม พวกผมก็ละมีคน นี้หมดพอเลย
ไม่สุด
เป็นจะนั่งสมาธิดีแท้
มันนั่งอยู่เลย
เงียบดีวะ
เออต้องเสียละ มันเสาจังมากเรา อยู่ที่
นี่เนาะ
เอาหม้องนี้มีฝาปิดบ่
บ่
เอาคือเฮ็ดทางหยังเข้าไป
ปิดจังไง
อีหยังสิเข้าไป
เพิ่นต้องดึงเอาตัวนี้ มาปั่นหุ่นกันมือ
บ่ประตูนี่คือบ่มีแนวปิดซั้นดอก
บ่
บ่ปิดเอาไว้จังซี่
ที่หยัง
อ้าวเหมือหมาเข้าไปบ่นั่น
มันก็เข้าไปอยู่แหละ
ต้อง กินกินเนาะกิน
ฮะ
คิดแต่หมายังบ่ย้านเนาะคนย้านผี
กระดูก
บ่หมายถึงหมามันเข้าไปมันบ่ไปคุยนั่นคุยนี่บ่
บ่เข้าไปหรอก
บ่ มันเขาเนี่ยมันร้อน
มันช่วยฮอดมื้อ
มันสิย้านตัวเนาะ
ช่วยฮอดมื้อเช้ามันบ่เย็นบ่
มันบ่มันถ้ามันมีกลิ่นนั่นมันกินไปกินมันบ่นั่นดอกหมา
นี่พาพาเพิ่นดิ
ไหม้อยู่
บ่แม่น
อืม
เพิ่นเผานำกันแล้ว
เผาอยู่นี่
เผาอยู่ไส
เผาอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
นี่ก็ กองพอ
ไหม้เบิดแล้วมั้ง ไปดูดิ
ใหม่บักพร้าวบ่ใหม่แล้ว
บ่ไหม้อะ
บ่ โอ้ยเนาะ มนุษย์มันนะ นะ อ่าว่าฮักว่าหอมกันแต่ว่าเขาก็มาถึงเนาะ มันบ่มีดอกความฮักนี่
ฮักแต่ยามยามอยู่
แม่น ว่าแต่ตัวว่าเมียเขาล่ะ สอนใจเจ้าของ วิเวกวิเวกดีขนาดว่า บ่มีแรงรู้ว่ะ เงียบเด้ คือมักจังว่าขนาด
หือ
กูคือมักจังเงียบๆ
กลับบ่
เพื่อนตีซี่ก็เตรียมตัว ออกมาเก็บดู นี่ว่า
ฮะ
เพื่อนตีซี่เตรียมตัว อาบน้ำ มาเก็บดู เพราะเขาต้องมา ให้เป็นหนึ่ง
นั่งไว้ตามที่นิ่งนะจิตเนาะนี่นะ นั่งนี่อย่างนั้นสิเนี่ย ฮะ อืมมานั่ง บำ ไอ้บำรุงจิตใจอย่าง ที่สงบนิ่งกิ๊บกายก็คือหายปั๊บเลยค่ะเดี๋ยวได้ลมหายใจ